คือว่าไปดูใน TikTok นะคะ แล้วก็จะเห็นเป็นวิดีโอหนึ่ง เป็นวิดีโอที่คุณหมออะค่ะกำลังกดสิวอุดตัน ซึ่งสิวอุดตันนั้นนะคะ ก็คือจะมีลักษณะคล้ายๆกับเหมือนมีพวกชีสพวกอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ ออกมาจาก อ่า บริเวณ บริเวณผิวอะค่ะ ก็คือเยอะมาก ซึ่ง ซึ่งเหมือนเป็นพวกครีมหรือพวกอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็เลยนึกถึงในสิ่งที่เราเคยเจอมาและเคยเป็นมา แล้วก็พยายามรักษา ยาวนาน แต่ก็ไม่หายจนกระทั่งเรามาพบว่าสิ่งนี้ค่ะ จริงๆแล้วอะเราจะชอบโทษผิวเราใช่ไหมคะว่าโทษสภาพอากาศ โทษผิว โทษสกินแคร์ โทษทุกอย่างที่เราใช้ แต่เราไม่เคยโทษในสิ่งที่เราทานเลย จริงค่ะ ก็คือแบบ แล้วพอเรามานึกถึงแล้วประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมานะคะ ในการรักษาสิว เราเคยเป็นสิ่งนี้ แล้วเรารักษายังไงก็ไม่หายนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งเราป่วยนะคะ เราป่วย คือตัวเราเนี่ยนะ เป็นคนชอบกินพวกขนมปังครีมชีส อ่า นมพวกนี้ค่ะ หรือพวกชากาแฟอะไรพวกนี้ ซึ่งแน่นอนว่ามันใส่พวกนมพวกครีมอะไรพวกนี้อยู่แล้ว ซึ่งคนที่ทานอาหารประเภทนี้ค่ะ ถ้าหากว่ามีการออกกำลังกายบ่อยๆเนี่ย ผิวจะไม่มีปัญหา หรือถ้าหากว่า เอิ่ม เขาทำงานใช้แรง ซึ่งมีการเหงื่อออกอะค่ะ ผิวก็จะไม่มีปัญหา แต่ปัญหาพวกนี้ค่ะ จะเกิดกับคนที่ชอบทานอาหารประเภทนี้ แล้วไม่ออกกำลังกายนะคะ ไม่ค่อยออกกำลังกาย หรือร่างกายไม่ได้มีการเผาผลาญ เหงื่อ เหงื่อไม่ได้มีการออกจากร่างกายแบบนี้ค่ะ พูดง่ายๆคือเหงื่อไม่ออก หรือลำไส้ไม่ดีอะไรประมาณนี้ จะส่งผลกับผิวหน้าโดยอัตโนมัตินะคะ เพราะว่าของพวกนี้ค่ะ เมื่อผลักออกทางร่างกายของเราไม่ได้ จะผลักออกบริเวณผิวที่บางที่สุด ก็คือใบหน้าของเรานะคะ ก็เลยทำให้เกิด อ่า สิวอุดตันในรูปแบบนั้นเกิดขึ้น ซึ่งเราเห็นได้ชัดเจนเลย คือ Miaw เห็นได้ชัดเจนตอนที่ Miaw ป่วยนะคะ ป่วย เพราะปกติเนี่ยสิวพวกนี้รักษายังไงก็ไม่หาย เราก็แบบ เอ๊ะ เราก็โทษไปทั่วเนาะ จนสุดท้ายสิ่งที่ สิ่งที่ confirm และรับประกันเลยคือมีประมาณหลายครั้งที่เราป่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อไวรัสเนาะ ที่ไม่สามารถดื่มน้ำเย็นได้อะค่ะ ประมาณ สอง ครั้งนะคะ บวกกับ อ่า อย่างอื่นที่เราป่วย ไม่ว่าจะเป็นการไอ หรือป่วย ป่วยแบบไหนก็ได้ที่เป็นป่วยโดยการที่เราอะค่ะ ไม่สามารถจะดื่มน้ำเย็นได้ ซึ่งเมื่อดื่มน้ำเย็นไม่ได้อะ คือ Miaw เป็นคนติดการดื่มเครื่องดื่มแบบนี้ ซึ่งต้องได้ดื่มทุกวัน ถ้าวันไหนไม่ได้ดื่มก็คือจะรู้สึกว่าแบบจะทำงานไม่มีความสุข เราก็ต้องได้ดื่มทุกวันแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเมื่อเราป่วยแล้วอะ เราดื่มไม่ได้ มันกลาย มันกลายเป็นว่าสิวอุดตันพวกนั้นน่ะ หายอัตโนมัติไม่มีนะคะ เพราะว่าคือในการรักษาตัวของเราเนี่ยยาวนาน ยาวนานพอสมควรที่ร่างกายของเราเนี่ยจะได้จะได้ขับขับสิ่งพวกนี้ออกไป แล้วเมื่อเราป่วยอะค่ะ เราจะดื่มน้ำน้ำน้ำร้อนเนี่ยน้ำอุ่นนะคะ ไม่ใช่น้ำร้อนเนาะ เราจะดื่มน้ำอุ่นสมุนไพรทุกวัน เมื่อเราดื่มแล้วเหมือนมันขับขับออกจากร่างกายของเราอะค่ะ โดยอัตโนมัติ อาจจะเป็นเพราะเหตุผลนั้นนะคะ ก็เลยทำให้สิวอุดตันพวกนั้นนะคะมันหาย ซึ่ง Miaw กำลังจะบอกว่าถ้าหากว่าใครที่เป็นสิวประเภทนี้ แล้วไปหาหมอแล้วรักษาไม่หายนะทุกคน ทุกคนลองสังเกตอาหารที่ตัวเองทาน แล้วก็ลองปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนการทานดู แล้วก็การออกกำลังกายพวกนี้ คือคำว่าออกกำลังกายสำหรับ Miaw นะ ไม่จำเป็นต้องไปเข้าจิม ไม่จำเป็นต้องไปวิ่ง ไม่จำเป็นต้องอะไรนะ งานบ้านก็คือการออกกำลังกาย เพราะว่างานบ้านไม่ว่าไม่ว่าเราจะกวาดบ้านถูบ้านพวกนี้มันทำหรือในการจัดสวนทำสวนพวกนี้มันทำให้ร่างกายของเราได้ขยับ ซึ่งเป็นการออกกำลังกายโดยอัตโนมัตินะคะ ลองดูค่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องนี้แล้วไปหาหมอใช้ยาอะไรก็ไม่หาย ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการกิน การนอน อาหารนะคะ พวกนี้สำคัญมากต่อผิวของเรา ค่ะ สำหรับใครที่พยายามรักษาสิว รักษาฝ้าเท่าไหร่ก็ไม่หายนะคะ ก็ลองใช้วิธีที่ Miaw แนะนำไปปฏิบัติดูนะคะ เพราะว่าตัวเราเองอะค่ะเคยเป็นสิวเรื้อรัง อย่างที่บอกค่ะ คือทำยังไงก็ไม่หายนะคะ ก็คือก็ดีขึ้น แต่ถามว่ามีสกินแคร์ในตัวช่วยไหม ก็มีด้วย แต่ว่าถ้าเรามีสกินแคร์ที่ดีแล้ว แต่ตัวเราเองยังปฏิบัติยังทานไม่ดี นอนไม่ดี แล้วก็ไม่มีการออกกำลังกายใดๆอะค่ะ คือร่างกายของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ มัน มัน มันมีการเผาผลาญพลังงานที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราจะเอาตัวเราเองอะไปเทียบกับคนอื่นไม่ได้ ตัวเราเองต้องสังเกตตัวเราเองนะคะ ว่าตัวเองอะเป็นเหมือนที่ Miaw พูดหรือเปล่า เพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่มีปัญหา แต่สำหรับร่างกายของบางคนนะคะ มันส่งผลกระทบอย่างแน่นอน